สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเสด็จทรงเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจในการแปรพระราชฐานประทับแรมณพระตำหนักภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่และเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานครแล้ว วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินจากพระตำหนักภูพิงราชนิเวศยังท่าอากาศยานจังหวัดเชียงใหม่ประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร ในการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งอยู่ระหว่างทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดเชียงใหม่ได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จพร้อมด้วยแม่ทัพภาคที่สามผู้ว่าราชการจังหวัดตลอดจนข้าราชการทหารตำรวจกลุ่มแม่บ้านพ่อค้าประชาชนและเจ้าหน้าที่ของโครงการต่างๆการเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานประทับแรมณพระตำหนักภูพิงราชนิเวศในครั้งนี้มีระยะเวลานานถึงหกสิบสองวันสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการติดตามความคืบหน้าของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและของพระองค์เองพร้อมทั้งพระราชทานความช่วยเหลือชาวไทยภูเขาและชาวไทยพื้นราบที่อาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารและในเขตพื้นที่จังหวัดภาคเหนือเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตทั้งด้านการประกอบอาชีพและการศึกษาและการสาธารณสุขที่ดีขึ้นโดยเฉพาะด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ในลักษณะบ้านเล็กในป่าใหญ่ที่ให้คนกับป่าอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนจากการดำเนินงานที่ผ่านมาทำให้ราษฎรหลายหมู่บ้านรู้และเข้าใจถึงความสำคัญของป่าไม้และสัตว์ป่าจึงมีราษฎรพร้อมใจกันมอบอาวุธปืนล่าสัตว์ให้กับทางราชการเป็นจำนวนมากยังผลให้พื้นที่ป่าในเขตภาคเหนือคงความอุดมสมบูรณ์ไว้ได้ นอกจากนี้ยังมีพระราชดำริให้ส่งเสริมงานศิลปาชีพเพื่อเป็นอาชีพเสริมรายได้ให้กับครอบครัวด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จถึงยังท่าอากาศยานกองบัญชาการกองทัพอากาศดอนเมืองเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา